เชียร์ ฑิฆัมพรพูดครั้งแรกกอล์ฟ พิชญะเคยเป็นแฟนกันจริงไหม เชียร์ ฑิฆัมพรพูดครั้งแรกกับกอล์ฟ พิชญะเคยเป็นแฟนกันจริงไหมหลังเจอนิกกี้ณฉัตรแฉอักษรย่อถ่ายรูปหน้าชิดจนหมอเจี๊ยบยังต้องทัก ทำเอาแฟนๆที่ได้ดูคลิปรายการแชร์โลมาของนิกกี้ณฉัตรหูผึ่งไปตามๆกันนะครับ เมื่อล่าสุดนะครับวันที่ สิบสอง ตุลาคมเชียร์ ฑิฆัมพรและหมอเจี๊ยบลลนาไปเป็นแขกรับเชิญแล้วนิกกี้หลุดปากออกมาว่าเมื่อก่อนนั้นเชียร์เคยมีข่าวกับดาราในวงการชื่อย่อนะครับกอไก่และมอม้านะครับจนเชียร์ถึงกับตาโตและหลุดหัวเราะออกมาแต่ก็ยังไม่พูดอะไร งานนี้ทำเอาหมอเจี๊ยบจี้ถามว่าอักษรย่อกอและมอนั้นคือใครไม่หยุดก่อนที่เชียร์เนี่ยจะบอกว่าจะบอกอยู่แล้วแต่ให้หมอเจี๊ยบบอกมาก่อนว่าดาราที่เคยตามจีบสมัยเป็นนางสาวไทยนั้นคือใครนะครับจนนิกกี้บอกว่าแฟนเก่าเชียร์ ฑิฆัมพรจนหมอเจี๊ยบบอกว่าก๊อปไหมเหรอซึ่งนิกกี้ก็ขยี้ซ้ำว่าตอนนั้นเป็นเพื่อนกันเหรอแต่ตอนถ่ายรูปหน้าชิดกันมากเลยจนสาวเชียร์เนี่ยหลุดขำออกมา จากนั้นนิกกี้ณฉัตรก็ถามเชียร์ต่อว่าเมื่อก่อนมีดารามาจีบเยอะไหมเจ้าตัวก็เผยว่ามีพอสมควรเมื่อกี้ก็ใช่ไง จนหมอเจี๊ยบก็ลั่นถามว่ามึงได้ทั้งก๊อฟและไม้เลยเหรอซึ่งเชียร์ก็ตอบว่าไม่ใช่สิชื่อมันติดกันพร้อมกับยอมรับว่าเป็นแฟนๆนี่ไม่เคยพูดที่ไหนเลยทำเอานิกกี้หมอเจี๊ยบกรี๊ดกันลั่นรถ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน